ข่าวเที่ยงรอบกรุงในช่วงนี้นะคะเรามีกิจกรรมและโครงการดีๆของแต่ละสำนักงานเขตมาประชาสัมพันธ์กันค่ะ
ครับทางสำนักงานเขตมีนบุรีนะครับเชิญชวนประชาชนนะครับซื้อสินค้าราคาถูกเพื่อช่วยลดค่าครองชีพตั้งแต่วันที่ 28 กันยายนนะครับจนถึง 2 ตุลาคมครับ นายสมโพธิ พงษ์เสมาผู้อำนวยการเขตมีนบุรีกล่าวว่าเพื่อบรรเทาความเดือดร้อนของประชาชนในภาวะค่าครองชีพสูงตามนโยบายของผู้ว่าราชการกรุงเทพมหานครทางสำนักงานเขตนะครับจึงจัดจำหน่ายสินค้าอุปโภคบริโภคราคาถูกเป็นประจำทุกเดือนโดยในเดือนกันยายนนี้นะครับจะมีการจัดจำหน่ายสินค้าราคาถูกตั้งแต่วันที่ 28 กันยายนจนถึง 2 ตุลาคมนะครับเวลา 9 นาฬิกาจนถึง 15 นาฬิกาณบริเวณหน้าอาคารพิพิธภัณฑ์ท้องถิ่นเมืองมีนบุรีสำนักงานเขตมีนบุรีครับ
ด้านสำนักงานเขตลาดกระบังนะคะเชิญชวนประชาชนเข้ารับการฉีดวัคซีนรวมป้องกันโรคคอตีบและบาดทะยักโดยไม่เสียค่าใช้จ่ายใดๆค่ะ นายสินนิติธาดากุลผู้อำนวยการเขตลาดกระบังกล่าวนะคะว่าสำนักงานเขตขอเชิญชวนชาวลาดกระบังที่มีอายุ 20-50 ปีเข้ารับการฉีดวัคซีนรวมป้องกันโรคคอตีบและบาดทะยักโดยไม่เสียค่าใช้จ่ายเพื่อเฉลิมพระเกียรติสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีในโอกาสฉลองพระชนมายุครบ 5 รอบโดยติดต่อขอรับการฉีดวัคซีนได้นะคะที่ศูนย์บริการสาธารณสุข 46 กันตรัตน์อุทิศซอยลาดกระบัง 13 ตั้งแต่บัดนี้เป็นต้นไปค่ะโทร 023290320 ค่ะ
ทางสำนักงานเขตภาษีเจริญนะครับกวดขันผู้ประกอบอาชีพขับขี่รถจักรยานยนต์รับจ้างนะครับให้ปฏิบัติให้ถูกต้องตามที่กฎหมายกำหนดครับ นางชุลีพรวงศ์พิพัฒน์ผู้ช่วยผู้อำนวยการเขตภาษีเจริญกล่าวว่าทางสำนักงานเขตร่วมกับเจ้าหน้าที่ตำรวจในพื้นที่เจ้าหน้าที่ทหารจากกองพันทหารปืนใหญ่ที่ 9 และเจ้าหน้าที่สำนักงานขนส่งกรุงเทพมหานครพื้นที่ 2 เขตตลิ่งชัน ตรวจความเรียบร้อยของผู้ประกอบอาชีพขับขี่รถจักรยานยนต์รับจ้างในพื้นที่เขตให้ปฏิบัติให้ถูกต้องตามที่กฎหมายกำหนดเช่น ห้ามนำรถจักรยานยนต์ส่วนบุคคลมาใช้รับส่งผู้โดยสารแต่งกายให้ถูกต้องตามประกาศของกรมการขนส่งทางบก แสดงใบอนุญาตขับรถจักรยานยนต์สาธารณะ ทั้งนี้ข้อมูลทั้งบนเสื้อวินบัตรประจำตัวผู้ขับขี่ทะเบียนรถและผู้ขับขี่ต้องมีความถูกต้องตรงกันทั้งหมดซึ่งหากเจ้าหน้าที่พบผู้ขับขี่รถจักรยานยนต์รับจ้างที่ฝ่าฝืนจะถูกจับและปรับทันที จากการตรวจสอบผู้ขับรถจักรยานยนต์รับจ้างบริเวณซอยเพชรเกษม 52 54 58 และหน้าศูนย์สรรพสินค้าสีคอนถนนเพชรเกษมไม่พบผู้กระทำผิดกฎหมายและจะขยายการตรวจให้ครอบคลุมวินรถจักรยานยนต์รับจ้างในพื้นที่เขตต่อไปครับ
มาต่อกันที่สำนักงานเขตสวนหลวงนะคะได้กำชับเจ้าหน้าที่เทศกิจกวดขันดูแลความสะอาดในพื้นที่คลองต่างๆช่วงหน้าฝนนี้ค่ะซึ่งอาจจะทำให้เกิดปัญหาน้ำเน่าเสียได้ นายสัจจะคนรงผู้อำนวยการเขตสวนหลวงกล่าวนะคะว่าสำนักงานเขตได้จัดเจ้าหน้าที่เทศกิจกวดขันตรวจตาดูแลความสะอาดในพื้นที่คลองต่างๆช่วงหน้าฝนโดยเน้นประชาสัมพันธ์บ้านพักอาศัยริมคลองมิให้ทิ้งขยะลงคลองซึ่งจะทำให้เกิดปัญหาน้ำเน่าเสียและอาจส่งผลกระทบต่อระบบการระบายน้ำของกรุงเทพมหานครค่ะสำนักงานเขตจึงขอความร่วมมือพี่น้องประชาชนผู้พักอาศัยริมคลองโปรดช่วยกันรักษาความสะอาดและไม่ทิ้งขยะลงคลองหากพบเห็นมีการฝ่าฝืนเจ้าหน้าที่เทศกิจจะต้องปฏิบัติตามกฎหมายอย่างเคร่งครัดทันทีตามพระราชบัญญัติรักษาความสะอาดและความเป็นระเบียบเรียบร้อยของบ้านเมืองพุทธศักราช 2535 ค่ะ
ทางสำนักงานเขตปทุมวันนะครับเตรียมพร้อมรับมือผลกระทบจากพายุที่อาจจะสร้างความเสียหายเพื่ออำนวยความสะดวกให้กับประชาชนครับ นายสิทธิชัย ท้วมสกลผู้อำนวยการเขตปทุมวันกล่าวว่าโดยระยะนี้นะครับจะมีฝนตกหนักในพื้นที่กรุงเทพโดยอาจสร้างความเสียหายอาทิต้นไม้ล้มฝาท่อชำรุดปัญหาน้ำท่วมขังอันเป็นต้นเหตุแห่งการเพาะพันธุ์ยุงลายตามมา เพื่ออำนวยความสะดวกให้กับประชาชนในพื้นที่ทางสำนักงานเขตนะครับจึงได้เตรียมหน่วยบริการเร่งด่วนหรือว่าหน่วยเบสพร้อมเข้าดำเนินการแก้ไขปัญหาได้อย่างทันท่วงทีหากพบเห็นพื้นที่ใดเกิดปัญหาสามารถแจ้งเจ้าหน้าที่ฝ่ายรักษาความสะอาดโทรศัพท์ 02-215-1045 ฝ่ายโยธาโทรศัพท์ 02-214-3015 ฝ่ายเทศกิจโทรศัพท์ 02-215-3889 ครับ
มาติดตามรายงานพิเศษนะคะกรุงเทพมหานครเฝ้าสถานการณ์ฝนจากพายุหว่ามก๋อและจุดเสี่ยงซึ่งยังไร้ผลกระทบค่ะโดยหย่อมความกดอากาศจากพายุดีเปรสชันหว่ามก๋อที่พาดผ่านพื้นที่ภาคกลางของไทยทำให้กรุงเทพมหานครได้รับผลกระทบนะคะมีฝนตกลงมาต่อเนื่องทั้ง 3-4 วันที่ผ่านมานี้ค่ะทางด้านเจ้าหน้าที่ที่ศูนย์ควบคุมระบบป้องกันน้ำท่วมกรุงเทพมหานครยังคงทำงานกันอย่างหนักตลอด 24 ชั่วโมงเพื่อติดตามสถานการณ์อย่างใกล้ชิดนะคะเมื่อคืนนี้ค่ะผู้สื่อข่าวของเราก็เข้าไปสังเกตการณ์การทำงานของเจ้าหน้าที่รวมทั้งได้ลงพื้นที่ที่ย่านสุขุมวิทช่วงอโศกมนตรีซึ่งเป็นจุดอ่อนน้ำท่วมขังนะคะไปติดตามรายงานชุดนี้ค่ะ
เจ้าหน้าที่ที่ศูนย์ควบคุมระบบป้องกันน้ำท่วมยังคงผลัดเปลี่ยนเวรเข้ามาทำงานกันที่นี่ตลอด 24 ชั่วโมง เพื่อที่จะติดตามสถานการณ์น้ำและฝน โดยเฉพาะในช่วงระยะ 3-4 วันมานี้ที่กรุงเทพมหานครได้รับอิทธิพลจากพายุดีเปรสชันหวามกอทำให้มีฝนฟ้าคะนองตกกระจายโดยทั่วไปของพื้นที่ เจ้าหน้าที่เปิดเผยกับทีมข่าวว่าอิทธิพลของพายุหว่ามก๋อแม้จะทำให้พื้นที่กรุงเทพมหานครมีฝนตกมาเกือบตลอดทั้งวันแต่ฝนที่ตกลงมายังถือว่าค่อนข้างบางเบาโดยฝนสะสมส่วนใหญ่จะมีปริมาณมากบริเวณพื้นที่เขตรอบนอกกรุงเทพมหานครมากกว่าย่านใจกลางเมืองฝนที่ตกลงมาช่วงระยะนี้ยังอยู่ในเกณฑ์ที่ระบบป้องกันน้ำท่วมของกรุงเทพมหานครสามารถรับมือได้จึงไม่เกิดผลกระทบต่อประชาชนมากนัก ทั้งนี้หากประชาชนที่ประสบปัญหาต้องการความช่วยเหลือหรือจะสอบถามข้อมูลก็สามารถโทรมาที่นี่ได้ตลอด 24 ชั่วโมงผ่านหมายเลข 022485115 จำนวน 20 คู่สาย ทีมข่าวลงพื้นที่สำรวจพื้นที่ย่านสุขุมวิทโดยเฉพาะช่วงถนนอโศกมนตรีซึ่งเป็นจุดอ่อนน้ำท่วมตลอดช่วงค่ำคืนที่ผ่านมายังคงมีฝนตกลงมาอย่างต่อเนื่องแต่ปริมาณฝนยังไม่มากจึงไม่ทำให้เกิดน้ำท่วมขังบนพื้นผิวการจราจรแต่อย่างใด โดยจากเหตุการณ์ที่ฝนตกหนักเมื่อช่วงต้นปีทำให้กรุงเทพมหานครได้วางระบบท่อจากบริเวณถนนอโศกมนตรีไปตามถนนสุขุมวิทซอย 1และติดตั้งเครื่องสูบน้ำบริเวณท้ายซอยเพื่อช่วยเร่งประสิทธิภาพในการระบายน้ำขณะที่กรมอุตุนิยมวิทยายังคงประกาศหย่อมความกดอากาศต่ำที่อ่อนกำลังลงจากพายุดิเปรสชันหว่ามก๋อปกคลุมบริเวณประเทศไทยทำให้มีฝนตกเป็นบริเวณกว้างกับมีฝนตกหนักถึงหนักมากบางแห่งและได้เตือนให้ระมัดระวังอันตรายจากสภาวะฝนที่ตกหนักถึงหนักมากรวมถึงฝนที่ตกสะสมต่อจากนี้ไปอีก1วัน ปรีชา กาญจนวงศ์ถ่ายภาพปุณสิทธิ์แช่มทีมข่าว MetroTV รายงาน
สำหรับในช่วงนี้นะครับเราจะพาคุณผู้ชมครับไปท่องเที่ยวกันนะครับกับสถานที่ที่น่าสนใจในรอบรั้วของกรุงเทพมหานครกับคอลัมน์ลัดเลาะรอบกรุงครับ
สวัสดีค่ะ กลับมาพบกับลัดล้อรอบกรุงกันอีกเช่นเคยค่ะ คุณผู้ชมคะวันนี้ดิฉันยืนอยู่ที่หน้าป้อมพระสุเมรุย่านบางลำพูค่ะ ซึ่งก็อยู่ใกล้กับสวนสาธารณะแห่งหนึ่งค่ะ วันนี้เราจะชวนคุณผู้ชมมานั่งพักผ่อนหย่อนใจที่สวนสาธารณะแห่งนี้ค่ะ หรือที่เรียกว่าสวนสันติชัยปราการค่ะ
สวนสาธารณะสันติชัยปราการ หรือที่เรียกกันว่าสวนสันติชัยปราการนั้น เป็นสวนสาธารณะแบบชุมชนเมือง สร้างบนพื้นที่ประมาณ 8 ไร่เศษ บริเวณโดยรอบของป้อมพระสุเมรุ ซึ่งตั้งอยู่ช่วงปลายถนนของพระอาทิตย์ ซึ่งติดกับแม่น้ำเจ้าพระยาตรงปากคลองบางลำพู สวนแห่งนี้ค่ะจัดสร้างขึ้นเนื่องในมหามงคลสมัย เฉลิมพระชนมพรรษาครบ 6 รอบ ของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว ภูมิพลอดุลยเดช เมื่อวันที่ 5 ธันวาคม พุทธศักราช 2542 ภายในบริเวณสวนแห่งนี้จะมีพระที่นั่งสันติชัยปราการ ที่มีตราสัญลักษณ์งานเฉลิมพระเกียรติมาประดับไว้ พร้อมกับท่ารับเสด็จขึ้นลงเรือพระที่นั่ง เพื่อน้อมเกล้าถวายเป็นที่จัดพระราชประเพณีต่างๆ ที่เกี่ยวกับแม่น้ำเจ้าพระยา สวนแห่งนี้แตกต่างจากสวนสาธารณะอื่นๆ ตรงที่มีทัศนียภาพของริมแม่น้ำเจ้าพระยาที่สวยงามมาก และยังได้ชมความสวยงามของป้อมพระสุเมรุ นับเป็นสวนสาธารณะเพียงไม่กี่แห่งของกรุงเทพมหานคร ที่เปิดโอกาสให้ประชาชนได้ชื่นชมบรรยากาศริมแม่น้ำเจ้าพระยา ประชาชนส่วนใหญ่ชอบเดินทางมานั่งพักผ่อนหย่อนใจที่สวนแห่งนี้ค่ะ เพราะอยู่ใกล้กับแหล่งชุมชน การเดินทางสะดวก เหมาะกับการพาครอบครัวมานั่งเล่นชมความสวยงามของริมแม่น้ำเจ้าพระยานั่นเองค่ะ นอกจากนี้พื้นที่โดยรอบได้รับการออกแบบให้สามารถใช้เป็นที่ออกกำลังกายได้หลายประเภท เช่นการเต้นแอโรบิก รำมวยจีน และยังมีลานกิจกรรมท้องถิ่นที่หลายภาคส่วนมักจะเลือกสวนแห่งนี้ไว้จัดงานทางด้านวัฒนธรรมของไทยอีกด้วยค่ะ สวนสาธารณะสันติชัยปราการนับเป็นตัวอย่างที่ดีของการพัฒนาเมืองเก่าที่มีประวัติศาสตร์และโบราณสถาน และยังเป็นนันทนาการสถานอเนกประสงค์ที่ได้ประโยชน์ในการใช้สอยทั้งทางด้านการพักผ่อนหย่อนใจ ด้านการศึกษา และการอนุรักษ์ป้อมพระสุเมรุไว้ให้คนรุ่นหลังได้อนุรักษ์กันต่อไปค่ะ
เป็นยังไงกันบ้างคะคุณผู้ชมกับบรรยากาศภายในสวนสันติชัยปราการแห่งนี้ค่ะ หวังว่าคงจะถูกใจคุณผู้ชมที่ชอบเดินทางมาพักผ่อนหย่อนใจในช่วงเวลาเย็นๆแบบนี้นะคะ รวมถึงก็ได้เก็บภาพบรรยากาศไปด้วยนะคะ อย่างวิวสะพานพระราม 8 รวมถึงบริเวณของป้อมพระสุเมรุด้วยค่ะ ใครที่สนใจนะคะก็สามารถเดินทางมาได้ค่ะ ที่สวนสันติชัยปราการถนนพระสุเมรุเขตพระนครแห่งนี้ค่ะ กลับมาพบกับลัดล้อรอบกรุงได้ใหม่ในตอนหน้าสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ
ช่วงนี้นะคะเราจะพักชมสิ่งที่น่าสนใจกันอีกครั้งค่ะช่วงหน้าได้เวลาไปเกาะติดสถานการณ์จราจรในช่วงเที่ยงวันศุกร์แบบนี้สักครู่เดียวค่ะ